หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย
เนื่องในโอกาสงานมุทิตาจิต ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพิบูลรักษ์
หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ
ดิฉันนางสิริพรสมโพธิตัวแทนพยาบาลและองค์กรวิชาชีพพยาบาล
จะเป็นเรื่องใดหากเราต้องจากกัน
ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้อำนวยการ
จะเป็นด้วยเหตุใด
เนื่องในโอกาสงานมุทิตาจิต ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพิบูลรักษ์
เก็บความคิดที่คล้ายกัน
ขอแสดงความยินดี
กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้
กับท่านที่ปฏิบัติราชการจนถึงวันเกษียณอายุราชการ ขอขอบพระคุณท่านที่ได้สร้างผลงานที่โดดเด่น
หากวันไหนที่เธอ
ไว้ให้กับวิชาชีพพยาบาล โดยการสร้างอนาคตให้คนพิบูลรักษ์
เกิดจะเจอทุกภัย
และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับชาวพยาบาล ด้วยโครงการพยาบาลคืนถิ่น
เธอนั้นเดือดร้อนใจ
สร้างคนจนถึงทุกวันนี้จำนวนทั้งสิ้น
จะเป็นเรื่องใด ที่ทำให้เธอท้อแท้
สิบสี่คน เป็นโครงการที่ประทับใจและภาคภูมิใจในยุคของท่านเป็นอย่างยิ่ง
ถึงคุณหมอทรงศักดิ์นะคะ คุณหมอทรงศักดิ์นะคะก็เปรียบเหมือนพี่ชายที่ดีนะคะ ก็สำหรับลุงแล้วคุณหมอก็เป็นพี่ชายที่ที่ดีมากๆค่ะ ที่เป็นพี่ชายที่คอยมองน้องนะคะ โดยจะไม่มีความไปยุ่งยากในชีวิตของน้องมากเกินไปนะคะ โดยจะเป็นพี่ที่คอยดูแลน้องอยู่ห่างๆนะคะ
คุณหมอช่วย empower ให้ทำงานจนเกิดทีมงานที่เข้มแข็งค่ะ
ให้เธอได้ความสบายใจ
ท่านเป็นผู้ที่อำนวยการทำงานสมกับ
โปรดจงรู้ว่ามี
ตำแหน่งผู้อำนวยการอย่างแท้จริง
อยู่ตรงนี้อีกคน
ท่านเป็นบุคคลที่ให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดี
กับชีวิตที่วกวน
ไม่ถือตัว ไม่เป็นเจ้านาย แต่เป็นผู้นำ
จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้
ท่านผอ. ให้อิสระกับเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะในการทำงานค่ะ
ขอเพียงแต่เขียนมา
เดินจับมือกันทุกข์สุขด้วยกันหัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นก็ยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำแตกต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
วันเกษียณเวียนบรรจบได้มาถึง ยังตราตรึงผลงานท่านสร้างสรรค์
นึกขึ้นมาคราใดใจหายพลัน อยากให้คืนและวันนั้นกลับมา
คุณความดียังคงเด่นเป็นประจักษ์ ไม่เคยท้องานหนักการรักษา
เพื่อปลดเปลื้องความทุกข์ของประชา พัฒนาองค์กรไม่นอนใจ
ท่านยึดหลักทางสายกลางทุกย่างก้าว ตราบจนเข้าวันเกษียณที่สดใส
สุนทรอย่างมีชัย เป็นแบบอย่างที่ยิ่งใหญ่ในใจคน
เป็นผู้นำทำให้ดูอย่างรู้ค่า เจรจาไพเราะเสนาะหู
ยึดมั่นในคุณธรรมนำเชิดชู เป็นวิญญูผู้เชี่ยวชาญเห็นการไกล วันเกษียณขอท่านจงเกษม จงปรีเปรมในฤทัยให้สุขสี
แข็งแรงทุกราตรี โรคภัยหายไม่มีมาเบียดเบียน
คุณพระศรีไตรรัตน์เป็นฉัตรแก้ว ปกป้องท่านให้แผ้วภัยทั้งผอง
คุณพระธรรมอีกพระสงฆ์จงคุ้มครอง ให้ท่านสุขสมปองตลอดไป
จะไป หาจะไปในทันใด
ขอให้คุณหมอมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอให้คุณหมอร่ำรวยเงินทองครับ
ขอให้คุณหมอเป็นหนุ่มสองพันปีค่ะ
ขอให้ชีวิตวัยเกษียณของคุณหมอเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังนะคะจากใจทีมงานเทคนิคการแพทย์
ฝ่ายทันตกรรมสวัสดีครับ
หมอก๊อฟนะครับ ขอบคุณผอที่ให้กำลังใจนะครับในการทำงานแล้วก็ช่วยเหลือในโอกาสต่างๆ ขอบคุณผอจริงๆครับ
หมอไก่นะคะ ขอให้ผอมีความสุขสงบและมีความสบายใจในทุกๆวันนะคะ
ดีนะคะ ขอให้ท่านผอมีความสุขในชีวิตหลังวัยเกษียณ โชคดีนะคะ
กระต่ายนะครับท่านผอ ขอบคุณนะครับที่ทำให้ผมมีวันนี้ได้นะครับ แล้วก็ ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงในวัยเกษียณตลอดไปนะครับ รักและเคารพเสมอนะครับท่านผอครับ
ชยานะครับ ก็ขอให้ท่านผอนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีเวลาไปท่องเที่ยวนะครับ ในธรรมชาตินะครับที่สวยงามนะครับ ถ้ายังไงแล้วก็ขอให้ท่องเที่ยวเผื่อลูกน้องด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
อานะคะ สุขสันต์วันเกษียณค่ะผอ ขอให้ผอมีสุขภาพที่แข็งแรงและมีความสุขในทุกๆวันนะคะ โชคดีค่ะ
รักนะคะ
ขอให้คุณหมอเป็นผู้บ่าวสองพันปีเด้อจ้า
ขอให้คุณหมอสุขภาพดีทุกมื้อนะครับ
ขอให้คุณหมอมีความสุขกับการปั่นจักรยานครับ
อีแก้วปิงกาย
ขอให้คุณหมอแข็งและแรงมากเด้อจ้า
เรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้
ท่านจะอยู่ในใจชาวพิบูลรักษ์เสมอ ขอบคุณที่ท่านเป็นครู เป็นพ่อ และเป็นตัวอย่างที่ดี จากนี้ไปความดีที่ท่านสร้างจะเป็นสิ่งบ่งบอกว่าท่านคือตัวอย่างที่ดี ขอบคุณจากใจทีมบริหารค่ะ
จะไปในทันใด จะไปยืนเคียง จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด